ร้องเพราะมากๆเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับ นี่คือสิ่งที่เอสกี้มอบให้กับเรามันเป็นยังไง
โอ้โหสุดยอดน้ำตาแตกอยู่แล้ว
แคปมาแต่มีม <laughs> มันก็
อาย
เป็นสิ่งที่เอสกี้มอบให้กับนัทกับพิชานะครับ
ใช่ค่ะ
ภูมิใจภูมิใจมากๆ ขอบคุณนะครับสำหรับคลิปแบบนี้มีอะไรจะบอก ให้ที่เขามอบคลิปนี้ให้กับพวกเราไหม
มีอะไร หนูร้องไห้อยู่ ก็ ทัชทุกประโยคเลยยังไงส่งมาให้ดูอีกรอบได้ไหมคะ
ส่งมา
ได้ส่งแอปให้ดูอีกรอบนะคะ
ส่งให้แคปด้วย ส่งไฟล์มาเลยดีกว่านะฮะ อัพลง Google Drive มาเลย นะครับ
ขอบคุณมากมากเลยค่
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณนะคะ
เงินมาคลิปไปต้องจ่ายด้วยเปล่า
ะ
อะไรนะ
ไม่มีอะไรจะพูดนอกจากขอบคุณค่ะ
รู้สึกว่าจริงๆ I wish มันน่าจะมีคำที่มันอธิบายความรู้สึกนี้ได้มากกว่าขอบคุณแต่มันก็มีแต่ขอบคุณอะ
อืม
เมื่อกี้ขนาดมองมุมเนี่ย
หน้าแย่มากเลย
เลย
หน้ามันเป็นอม
แต่ว่า
มันจะแหงนมุมเหมือนไททันนิดนึง
ก็ยังแต่ก็ยังซึ้ง
เออ
ใช่
นะฮะแต่ไม่เป็นไร
น้ำผึ้งแท้
น้ำผึ้งอะไร
น้ำผึ้งแท้จากไหนคะ
คืออะไรเหรอ
ไม่รู้ค่ะ
ไม่พี่มาถามหนูเหรอ
น้ำผึ้งแท้อะไร
น้ำผึ้งแท้อะไร
อะไรคะ
อ๋อ
อ๋อกลายเป็นน้ำผึ้งแท้
น้ำผึ้งแท้
บวชโดนผึ้งต่อย
เหมือนถังน้ำผึ้ง อ๋อ
อ๋อ
ลึกลับซับซ้อนมากมุกสมัยนี้
ใช่
นะฮะอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวตอนนี้ถ่ายรูปดีกว่าถ่ายรูปกับแฟนๆถ่ายรูปกับเอสกี้
คือมีสิ่ง
เอสกี้ เอสกี้ มอ ทุกคนสามารถเปิดข้อมือได้ใช่ไหมฮะเปิดยังไงอ่ะมีกดปุ่มเหรอ มือมาเลยเฮ้ยเป็น สีของ เอสกี้ด้วย เป็นสีของ CMC ด้วย วิดีโอตะโกนว่าอะไรดีครับนัทธิชา เอสกี้ 1 2 3เอสกี้ เดี๋ยวพี่พูด1 2 3เรานัทธิชาดีวะนะฮ โอเคนะหนึ่งสองสาม งั้นเอาใหม่ NattPitcha สีขาอย่างนี้นะหนึ่งสองสาม ไปเลือกใช้กันเองแล้วแต่เวอร์ชันแต่ผมชอบดีวามากกว่านะ ดูมีแบบ ขอบคุณนะครับอ้าวเฮ้ยสคริปต์หายอยู่ไหนเนี่ย วางไว้ไหนนะ ต่อไปก็ต้องขอเรียนเชิญถ่ายรูปเพิ่มเติมนะครับ ขออนุญาต ขอเรียนเชิญครับช็อตต่อไปครับ คุณพัฒนาจันเจริญสุขครับ Executive Producer นะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับคุณพัฒนาด้วยครับ และอีกหนึ่งท่านครับ คุณกิติชัยวันประเสริฐนะครับ Executive Producer เช่นเดียวกันครับ ขอเสียงปรบมือให้กับคุณกิติชัยครับ และขาดไม่ได้เลยนะครับ คุณชนะพงษ์วงจันทร์หรือว่าพี่แชมป์โปรดิวเซอร์ของเราครับ ขอเสียงกับพี่แชมป์ พี่แชมป์สูทกับทักซิโดสวยมากทักซิโดขาววันนี้ oh my lord และก็ขอเชิญนะครับ ผู้กำกับของเราพี่เมศิวัฒน์เดชารัตน์ พี่เมย์หล่อมากนะครับวันนี้ แล้วก็ต้องขอเรียนเชิญเพิ่มเติมนะครับ ตัวแทนจากนักแสดงของล้านวงโคจรนะครับ วันนี้เมียวเหมียวกับทะเลมาครับขอเสียงกับเมียวเหมียวแล้วก็ทะเล ขอเชิญเมียวเหมียวกับทะเลด้วยนะครับวันนี้ ขออีกช็อตหนึ่งนะครับเมียวเหมียวทะเลครับขอเสียงกับเมียวเหมียวกับทะเลด้วย ซีนของ เมียวเหมียวกับคู่ของเขาก็ทำกรี๊ดหลายทีนะ